สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำการนะครับซ่อนนะครับหรือทำการ delete ตัวรายวิชาที่เราสร้างขึ้นนะครับ การซ่อนก็คือว่าเราจะไม่ให้บุคคลภายนอกนะครับ หรือคนที่เข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์เราเนี่ยได้เห็นนะครับรายวิชานั้นนะครับ ข้อดีของการซ่อนนี้ก็คือว่า ในกรณีที่เราจะกลับมาเรียกใช้รายวิชานั้นนะครับ เรายังจะสามารถเปิดตาแล้วก็ทำการแก้ไขรายวิชานั้นได้อยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ วิธีการซ่อนรายวิชานะครับที่เราสร้างขึ้นนะครับ เช่นเดิมครับเหมือนเดิมเลยครับ ให้เรามาที่ Site Administration เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินแล้ว เปิดการแก้ไขหน้าแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ Course Manage Course and Category นะครับ เลือกหมวดหมู่ของรายวิชานะครับ เลือกหมวดหมู่ของรายวิชาก่อนนะครับ สมมติว่าผมต้องการที่จะซ่อนนะครับ ความรู้เบื้องต้นของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ วิธีการนะครับ ให้สังเกตนะครับ แถบเมนูทางด้านขวามือนะครับ แถบไอคอนเมนูทางด้านขวามือนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ถ้าเราจะซ่อนนะครับ ให้เราเลือกคลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่รูปดวงตานะครับ สังเกตดูไหมครับ ว่าจะมันจะมีสัญลักษณ์ขีดคร่อมที่ดวงตาขึ้นมานะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถซ่อนรายวิชานี้ออกไปนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้บุคคลภายนอกได้เห็นนะครับ ถ้าเราต้องการเรียกใช้รายวิชานะครับ ให้เราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่รูปดวงตาที่สัญลักษณ์ดวงตานะครับ เท่านั้นเองนะครับ รายวิชาเราก็จะกลับมานะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปที่ฟันเฟืองเพื่อที่ทำการแก้ไขรายวิชาให้เป็นปัจจุบันได้นะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราไม่ต้องการที่จะใช้รายวิชานี้แล้วนะครับ เราต้องการที่จะลบไปเลยนะครับ วิธีการลบนะครับ คลิกที่สัญลักษณ์ถังขยะนะครับ จากนั้น ตัวระบบนะครับจะทำการถามนะครับ ว่าเราต้องการที่จะ delete ตัวรายวิชานี้ทิ้งไปไหม ถ้าเราต้องการที่จะ delete ทิ้งนะครับ ให้คลิกคำว่า delete นะครับ แต่ถ้าเรายังไม่แน่ใจให้กด cancel นะครับ ในที่นี้ผมต้องการที่จะ delete รายวิชานี้ทิ้งนะครับ ผมก็คลิกที่ delete ครับ ระบบก็ทำการแจ้งว่าตอนนี้ทำการ delete รายวิชานี้ทั้งหมดแล้วนะครับ ให้เราคลิกที่ continue นะครับ เลื่อนมาด้านล่าง คลิกที่ continue อีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากลับมาเช็คดู สังเกตดูไหมครับ รายวิชาความรู้การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศผมได้ถูกลบทิ้งไปแล้ว แค่นี้นะครับสำหรับการลบหรือการซ่อนรายวิชานะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ